สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มากับยายนางเด้บัดนี้
<laughs> ยายบนส่วนมากินหมากไม้นำ
กินผลไม้กันมื้อนี้
พอดีก็ว่ามื้อนี้
กินข้าวแล้ว
มันก็ได้
ก็เลยเฮามากินผลไม้กัน
นี่ล่ะสิแซ่บบ่เพิ่นมากินน้ำเพิ่นมื้อนี้คือกินเป็นแซ่บ
นี่ หมากหยังนี่
หมักเขา
อันเขาเอิ้นหมากบ้านเฮาเอิ้นหมากเข่าบ่หมากไข่เขาเอิ้นหมากไข่แต่ว่า
หมักไข่บักเขา
อันคนนั่นเขาสิเอิ้นหมากลูกท้อนั่นล่ะ
ไม่ได้ได้เดียว
ลูกท้อเขาเอิ้นลูกท้อแต่ว่าบ้านเฮาปลูกได้แล้วหมากไข่ กินอยู่ข้างศาลนี่แม่คือเก่าล่ะผลไม้ก็ได้มื้อนี้หนาวอากาศ เย็นๆนั่งพิงแดด
ฟิงแดดก็ดุน ฟิงแดดดุนกินผลไม้
คุยกันก็เลยว่ากินผลไม้นี่
กินผลไม้ฟังที่ฟิงแดดอุ่นก็ว่ามันคักเลยว่า
บักแตงโมกับบักแตงโมบ้านเฮาเด้ ลูก ติดเดียว
ได้ว่าปลอดสารพิษได้ล่ะ
บอกสารพิษ บ
บ้านดีเนี่ยเขาเอิ้นแบบ
บักขาม
บ้านเฮาเขาเอิ้นบักโน่บักโม่หมอก
บักขามกับบักขามมันแบบว่า บักขามแบบ
บักโม่หมอกเพิ่น
บ้านเฮาบักขามเฮิมไหม อีสานบ้านเฮาเอิ้นบักขามเฮิม
แซ่บเลยล่ะบักขามเหิม บักขามไหม้บักขามเหิมมันแซ่บ
ขามเฮิมหวานหวาน
เอาบรรยากาศแท้ๆกินบักม่วงยังมันเช้าแดดอุ่นๆม่วหวานหวาน
ยามหนาวเขาก็นั่งพิงแดด
ปลอดสารพิษ ปลูกน้ำปลาอ้อย บ่มีหวานมียา น้อยๆอยู่แห่งหวานคุณภาพดี
แม่นได้กินแบบนี้บ้านเฮากินเนื้อใหญ่ๆแดงๆก็บ่ได้กินดอก
เอาบักม่วงเพิ่นปลูกแซมน้ำปลาอ้อยมัน
เพิ่มทุกเท่าไหร่เนี่ยเจ้าสิ
บ่ฉีดยาจักเทื่อเด้นี่
จักบาท20 บาท
นี่คือบาทโซนมากกับบ่หมด
20 บาทเลย หกหน่วย
มักสมก็สิแซ่บเด้
แตงโม หวานบ่ยายนาง
มันก็น่าชิมบักสมกันเด้อ คันว่ามันกินผลไม้น้ำเพิ่นก็กินให้ครบอย่างก่อน กินบักสมมันก่อนมันสิแซ่บบ่บักสมก็ว่ามันสิแซ่บเป็นคันเป็น
อือหือ หวานตัวล่ะ
ชาเปียงสิก็สิแซ่บเป็นเดียวสมบักสม
ลูกสมไหมหวาน
แซ่บ
หวานไป
หอมพร้อมกินแล้วดมเปียก จักให้หอม
ขอนแก่น ก็เลยเห็นเขาขายอยู่หน้าธนาคารเนาะ
บักสมนี่ แซ่บอยู่เด้เป็นตาแซ่บอยู่
บักสมคัดเพิ่นเด้นี่
มันก็สิซิมเบิ่ง
สมคัด
หวานอยู่ หวานอยู่ แซ่บอยู่
เมื่อวานไปธนาคาร ก็ไปนั่น ไป หาหมองกันเติมเครื่องดับเพลิงเติมน้ำยาเครื่องดับเพลิง อ้อมเมืองขอนแก่นอยู่ บ่จัก เสิร์ชหาก็บ่เห็น เลยไป
แซ่บอยู่
ถามเขาเจ้า จะบอก
แซ่บอยู่
บักเอานี่ขาดเพิ่นตัว
คนแซ่บอยู่
แนวกินทั้งแต่แนวกิน หลายครับ ได้ลูกชิ้น
มันกินบ้านเฮาบ่อึดหรอก
ลูกชิ้นร้านนั่น แซ่บอีหลีในเมืองขอนแก่น อยู่ซอยหลังธนาคาร อาคารสงเคราะห์บอก ซอยหลังธนาคารอาคารสงเคราะห์ ถนนศรีจันทร์ไหม เดี๋ยวเข้าไปหา โลละ120ลูกชิ้นเนื้อหมูราคาเดียวกันแซ่บอีหลี ขึ้นซื้อเลยล่ะในจังหวัดขอนแก่น
กินครบอย่างเพิ่นก่อน
ผู้ใดเตียนั่นไปเอาหันลูกชิ้นเดี๋ยวมื้อรุ่นสิเฮ็ดสู่กิน
มึง ขาม แล้วมาขามเพิ่ม มันเพิ่มอีหลีตัวล่ะ
อะไรเพิ่นมึงอ่ะมันจะหน่วยจังซี่
ขามเพิ่มอีหลีนี่นะมันจะแซ่บอยู่
เลือกเอาแบบนี้ไหม
ขามเพิ่มนี่แซ่บเป็นเด็กน้อยวัยรุ่น
เลือกแบบนี้มัน
มักเด้ว่าขามเพิ่มนี่นี่ บ่แม่นมะขามสูมะขามเพิ่มเพิ่มอีหลี
ไปเขาเอามะขามผม
เพิ่มอีหลี
หวานเนี่ยแซ่บเนี่ย
หวานๆส้มๆแซ่บอยู่
มักส้มแซ่บอีหลี มักไก่เนี่ยก็แซ่บเนี่ยมาเฮาพวกเรากินกับข้าวคนเดียว มา มักลูกทอด
เจ้า ตัวเศร้าตาย มือ แซ่บอีหลี บ่แล้วผักฮงมะขามเพิ่มมันแซ่บเด้อว่าล่ะเสีย
ไม่หวาน มะขาม ของผม
แล้วอยู่หาเพิ่ม
มันชุบใหญ่อีก
เป็นเรื่องสิ่งที่มันแซ่บ
เพิ่มบ่
เพิ่มมาหน่อย ป้าดหน่อยนี่ เมืองเอ้ยหน่วยนี้เห็นเป็นแซ่บครับพี่น้องเอ้ยมึงเด้อแล้วท่านได้ซีมะขามเพิ่มปุ่นบ่มสุกนี่เส้นเป็นแซ่บคักเด้อเบิ่งแน่เบิ่งบ่สิให้เบิ่ง
เอ้ยจากกับมะขามผมมันอยู่แกงอย่างมา
เบิ่งสิให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งว่าหน่วย
เขาต้องดึงเส้นเนี่ย
บ่
มันออกมา
สิให้เบิ่งว่าหน่วยนี้สิเป็นแต่แซ่บคักบ่มึงเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันดึงเส้น
คันหน่วยจังซี่กินค่ะ
ดึงเส้น แกงหน่อย มาลุยกล้วยขวางกล้วยแม่เลย
บ่มันแซ่บอีหลี คันสุดๆมันมาสินี่ตั้งจับนี่แหละเขาหมักนี่วัยรุ่นมากเลย
กินแบบ บ้านๆเฮาเนาะ ก็บากกันฮะ ทิ้งแดดย่ำหนาว คุยกันไปคุยกันมาเฮามากินเนี่ย แซ่บ มะกาม มะไก่เดี๋ยวนี้กำลังสุก
น้ำลายออก หันกินนี้แหละพะน้ำลายบ่ออก
ปลูกยังไงเนี่ยว่าปลูกเยอะ เพื่อนตลาดก็มีเนาะ
หันกินกันมากินมะขามรสนี้แล้วนั่งน้ำลายบ่ออกอยู่กับว่าจากว่าน้ำเลย
หน่วยมันอยู่ ตลาด โอ้ย ต้นมันอ่ะ ต้นมันอยู่ตลาดบ้านเฮาอันต้นมันซื้ออยู่ตลาดอันอิหยังก่อนตลาด20เด้ ตลาด20กับตลาด6เด้บ้านเฮากระนวนแม่อำเภอกระนวนเด้
แม่นตลาด20กับตลาดหมอ บ่แม่นตลาดเก่าดิ
นั่นล่ะ เขามีขาย ต้นมันปลูกง่ายพอ ปานนี้ปลูกแล้วหน่วยเหลียงเออเหอะ
เข้าไปกากก็เกิด แต่ว่าท่านถึงเห็นผลว่ามันเป็นหน่วยดีจังได๋
ไปจะกินอีกกันนะ
โง่แสบเลยนะ กินแต่แนว
สีบ่แดงแต่ว่าแห้งหวานหวาน
จังซี่แหละยามมื้อเช้ากินผลไม้
หวานดี
อิ่มปานข้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ย กินแล้วอิ่มปานข้าว กินผลไม้นี่แต่เช้าจังซี่ มื้อนี้แดดอุ่นๆ
เอาต้องกินแตงโมจ้ะ กินแล้วแล้ว ก็น้อยเนาะสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนเนาะ ไปเรียนหนังสือขาหมุนแขนหมุน
เอาเปลือกโม่
เรียนหนังสือ เรียนหนังสือ ก็หามหกคุณเด้บ่แม่นน้อยๆแล้วบ่มีกินข้าวผิวเด้
บ่มีกินตาผิวเอาเปลือกบักโน่เอาเปลือกโม่ทาขา
เอาจอกโมสาขานี่เหลี่ยมม่องแต่ว่าขูดด้วย
บ่มีการห้าว
<laughs>
มีการห้าวหนังตึงอีกต่างหาก
หนังตึงเปี้ยเลย เปียกโม่เอาบักนาวเลยผู้ใดสิเคยเห็นบ่คนบ้านเฮาหนาสิเคยเห็นหลายอยู่ดอก
เปลือกโม่ หาลางคนแม่นขี้ตาผิวก็สร้างนี่ก็เอาเปลือกโม่คือเก่าเพราะว่ามันซุ่มดีมันเหลี่ยมดีมันบ่ห้าวมันบ่มน